แฟนเก่าจะกลับมาก็ต่อเมื่อเขาต้องรู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนเดิม คุณเป็นคนใหม่ คนที่เอาแต่ทักหาเขาโทรหาเขาตามตื้อตามง้อตามจี้ตามจิกนะครับถามไถ่ตามติด GPS ต่างๆไม่ใช่ เขาจะกลับมาเพราะเขารู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนเดิมคุณเป็นคนใหม่ครับ คำถามคือวันนี้คุณเป็นคนเดิมหรือคุณเป็นคนใหม่ครับมีบางคนนะครับ อยากให้แฟนเก่ากลับมาแต่ก็ยังไปโพสเลยครับ หนึ่งครับโพสเศร้าครับ เศร้าจะเป็นจะตายกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายต่างๆพวกนี้นะครับโพสเศร้าโอ้ยท้อเฟลนะครับน้ำหูน้ำตาไหลครับแต่คุณรู้ไหมครับยิ่งคุณทำแบบนี้ยิ่งทำให้คนสมเพชมากขึ้นครับแฟนเก่าจะกลับมาเพราะคุณค่าในตัวของคุณไม่ใช่กลับมาเพราะความเวทนาในตัวของคุณจุด2ครับนะ ก็พยายามทัก คนรอบข้างครับของเขาครับ เพื่อให้ ช่วยคุยครับ นะครับบอกพ่อบอกแม่ของเขาต่างๆพวกนี้ให้ช่วยคุยหน่อยได้ไหมนะครับเพื่อให้เขากลับมา ยิ่งคุณทำแบบนี้มันยิ่งทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าน่าเบื่อน่ารำคาญมากขึ้นไปใหญ่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้อย่าห้ามทำครับ2ครับ แฟนเก่าจะกลับมาเพราะเขาเห็นว่า คุณเนี่ย มีคุณค่ามากขึ้นครับอันนี้ต้องอธิบายเพิ่มนิดนึง มีคุณค่ามากขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมครับ รูปธรรมหมายความว่าอะไรครับจับต้องได้แล้วคนบอกเนี่ยแต่หนูก็เปลี่ยนแล้วนะคะอาจารย์ทุกวันเนี่ยนะตื่นตี 5นั่งสมาธินะครับหนูสวดมนต์ทำนองสรพัญญะเนี่ยลูกคอ9ชั้นนะครับ คำถามคือ แล้วเขาเห็นหรือเปล่าอะว่าคุณมีคุณค่ามากขึ้นที่คุณเพิ่มคุณค่าภายในเป็นเรื่องดีแต่ไม่ได้ช่วยให้ใครเห็นว่าคุณมีคุณค่ามากขึ้นขนาดไหนคุณก็รู้อยู่แก่ใจของตัวเองแต่คนอื่นเขาไม่รู้ครับ ถูกไหม คนอื่นเขาไม่รู้ครับหนูเพิ่มคุณค่านะครูคมไม่ว่าทำอะไรก็ตามแต่หนูคนคิดบวกมองโลกในแง่บวกตลอดเวลาหนูไม่ได้เป็นคนคิดลบอันนี้ถือว่ามีคุณค่าไหมมีครับแต่เราเรียกว่านามธรรมนามธรรมคือคนไม่สามารถเห็นได้ครับมีเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่านะครับในการดึงแฟนเก่ากลับมา คือการที่คุณโพสต์รูปภาพของคุณลงในโซเชียลมีเดียอันนี้ถือว่าเป็นรูปธรรมไหมครับถือว่าเป็นรูปธรรมครับเห็นภาพชัดเจนครับหลายคนก็จะถามคุณคมว่าเอ๊ะแล้วเขาจะเห็นได้อย่างไร บางครั้งเวลาคุณบล็อกเขาคุณก็สร้างบัญชีใหม่เพื่อไปส่องเขาไม่ใช่เลยครับแล้วมันจะผิดตรงไหนครับที่เขาจะไปสร้างบัญชีใหม่เพื่อมาแอบดูคุณ หรือเวลาคุณอัปเกรดตัวเองเนี่ยครับเพื่อนของเขาก็มักที่เอาเรื่องของคุณไป บอกเขาเงี้ยคุณไม่ต้องห่วงว่าเขาจะเห็นยังไง คุณต้องห่วงว่าคุณทำสาเหตุให้เกิดขึ้นแล้วหรือยังครับในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่าเรื่องนี้จะเป็นโปรแกรมเลยนะครับนะวันจันทร์วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์ต่างๆพวกนี้ควรโพสต์อะไร และมีอย่าง คือการที่คุณเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ มันก็จะช่วยให้คนสนใจในตัวของคุณมากขึ้นครับ นะครับ มันจะช่วยคนสนใจในตัวของคุณมากขึ้น เรื่องนี้ต้องไปทบทวนในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่านะครับนะมีใครอยากได้บ้างนะครับเปลี่ยนภาพโปรไฟล์แล้วมันมี10องค์ประกอบ คือบางคนก็ ตามดูไลฟ์ของครูคมนะครับเขาก็รู้สึกว่าเห็นครูคมบอกว่าเนี่ยต้องเปลี่ยนภาพโปรไฟล์เขาก็เปลี่ยนจริงนะครับแต่เปลี่ยนโดยไม่เข้าใจว่ามันต้องดีไซน์ภาพยังไงครับบางคนก็แหมมีไฟนะครับลุกขึ้นมากลางดึกเลยนะครับกูต้องเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะบล็อกยาวทำไงดีครับนะแต่งหน้าแต่งตาทาคิ้วนะครับ แต่ลืมไปครับว่าถ่ายกลางดึกครับนะครับของแบบนี้มันมีองค์ประกอบครับ ใครอยากได้บ้างครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รายละเอียดเต็มๆนะครับเรื่องนี้ก็ไปทบทวนในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่านะครับสำหรับคนที่บล็อกไปแล้วหรือว่าเขาเริ่มไม่อินนะครับตอบช้าตอบน้อยต่างๆพวกนี้ คุณแค่ต้องทำตัวเองให้ตรง กับความต้องการของเขาครับ ถ้าคุณไม่ตรงกับความต้องการของเขาเดี๋ยวก็จะมีคนอื่นที่มาตรงกับความต้องการของเขา และสุดท้ายก็กลับมาจูนกันไม่ติดครับนะครับบางคนบานปลายจนกระทั่งต้องเลิกรากันและสุดท้ายไอ้หนี้สินที่กู้มาด้วยกันน่ะเราต้องกลายเป็นคนมานั่งปลดอยู่คนเดียว พอทักไปถามทวงไปถามต่างๆมันก็จะบอกว่าไม่มีไม่มีไม่หนีไม่จ่าย มันจะมี10องค์ประกอบครับ ในการ เปลี่ยนภาพโปรไฟล์และทำให้เขาสนใจในตัวของเรามากขึ้นแชร์1ครั้งแล้วพิมพ์รหัส ครูคมครับตามด้วยหมายเลข8 2ตัวครับนะพิมพ์ครูคม88ครับ เดี๋ยวบอทจะส่งให้ครับนะ ใครพิมพ์ก่อนได้ก่อนนะครับใครพิมพ์ช้าก็อดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าวันนี้คุณต้องการเอางี้ เอาจิตวิทยาทั้งหมดเลย ในการทำให้คนหมดใจ ต้องกลับมากราบคุณ อันนี้เป็นแฟนคุณครับและอันนี้เป็นคุณครับครูคมว่าคุณเอาตำแหน่งนี้ดีกว่ามั้งหรือคุณจะเอาตำแหน่งนี้ครับอันนี้เป็นคุณ เอาเวอร์ชั่นเขากราบตีนคุณหรือเอาเวอร์ชั่นคุณกราบตีนอีกฝ่ายครูคมมีสอนไว้ในคอร์สถ้าเป็นจิตวิทยาแรงๆนะหนึ่งครับ เป็นคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักเนี่ยจริงๆแล้วคนหมดรักคุณมันมี6เรื่องที่คุณต้องควบคุมการที่คนเริ่มหมดรักคุณคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะคนรอบข้างของเขายุยงครับถ้าไม่ญาติของมันก็พ่อของมันไม่พ่อของมันก็แม่ของมันไม่แม่ของมันก็เพื่อนของมันไม่เพื่อนของมันก็พี่น้องของมันแต่คนรอบข้างเป็น1ใน6ปัจจัยที่ทำให้เขา เริ่มหมดรักคุณราคาเต็มเนี่ย 5,590 บาทครับ2ครับ อยู่ในคอร์สสั่งรักครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มันอยากไปคนที่มันขอเลิกคนที่มันขอลดสถานะคนที่มันขอหย่าเนี่ยเพราะมันรู้สึกว่าการยืนอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณไม่สามารถตอบสนองความอยากได้ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งมันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขกับแต่วันนี้คุณไม่เคยขายไอเดียครับคนมันเลยไม่เชื่อว่าอ๋ออยู่กับคุณแล้วมันมีแต่ความทุกข์อะมันมีแต่เรื่องหวาดระแวงมันมีแต่เรื่องต้องทะเลาะเบาะแว้งบ่นกลด่าต่างๆมันเลยรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความทุกข์ครับ เพราะงั้นเนี่ยสั่งรักเนี่ยนะราคา 5,590 บาทครับถ้าซื้อแยกคอร์สอันนี้หลายคนก็รู้กันดีนะครับคนเรียนสั่งรักก็เดี๋ยวนี้ประมาณ 3,000 ชีวิต ถ้าซื้อแยกคอร์ส ราคาจะอยู่ 10,000 up แต่ถ้าลงในไลฟ์นี้ครับอยู่ที่ 7,590 บาทครับและถ้าหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะ อาจารย์คะแล้วถ้าหนูลงเรียนไปเนี่ยหนูไม่เข้าใจอ่ะเอาเทคนิคไปใช้แต่ว่ามันไม่กราบตีนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จนะ ทำไงดี เดี๋ยวคุณไม่สบายใจหาว่าเนี่ยไม่ใช่ของจริง นะครับเดี๋ยวเอ๊ะ กลัวว่าเคสของตัวเองไม่สำเร็จครูคมมีโบนัสครับ 6,900 บาทครับเพื่อป้องกันคุณไม่สบายใจอันนี้จัดมาเพื่อในไลฟ์นี้โดยเฉพาะ กลัวว่าคุณไม่สบายใจครับ โบนัสฟรีครับ 6,900 ครับ1ครับคุณมีครูคมครับ เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวผ่านไลน์ capture แจ้งที่ไลน์แอด นี่อันนี้นะครับหรือลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนี้เผื่อคุณไม่สบายใจ สมัครเรียนไปแล้วมันรู้สึกว่าเดี๋ยวเคว้งนะเดี๋ยวไม่มีที่ปรึกษาเดี๋ยวกลัวไม่สำเร็จ2ครับครูคมวางแผนเฉพาะเคส ครูคมวางแผนให้เฉพาะเคสเลย จิ้มให้เลยครับว่าเดินซ้ายขวาหน้าหลังคุณทำยังไงมันตอบมาแบบนี้คุณตอบไปแบบไหนนะครับช่วงนี้มันนอนหันหลังคุณทำยังไงคุณกระตุ้นยังไงนะครับช่วงนี้มันทำบึ้งทำตึงเนี่ยคุณทำยังไงมันขอเลิกขอหย่าต่างๆสิ่งที่คุณต้องพูดกลับไปคุณต้องพูดยังไงคำแบบไหนลักษณะยังไงต่างๆทำให้คุณเป็นประโยคเลยดีไหม3ครับคนที่ลงโปรนี้เท่านั้น ครูคมติดตามผลจนกว่าคุณจะสำเร็จครับถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกติดตามผลครับใครอยากได้เนี่ย capture แจ้งแอดมินได้ที่ LINE แอดครูคมเนี่ย ผลักดันเคสให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นพันๆเคสนะครับปัจจุบันนี้นะครับที่มีรีวิวนี่ โพสต์นี้เห็นไหม ครูคมปักหมุดไว้บนสุดของเพจ ตั้งแต่พวกเราเรียนกับครูคมชีวิตดีขึ้นอย่างไรบ้างโพสต์นี้มีคนคอมเมนต์รีวิวเท่าไหร่ครับ 1,700 เคสครับกลับมารีวิวให้ครูคมครับแล้วเคสของคุณล่ะครับ ไม่อยาก ทำให้แฟนกลับมารักบ้างหรือครับคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในรีวิวที่มารีวิวในโพสต์นี้หรือครับเพราะเนี่ยอย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันพังจนแก้ไม่ได้อย่าปล่อยให้ลูกเนี่ยนะกำพร้าอย่าปล่อยให้หัวใจของตัวเองเจ็บช้ำและท้ายที่สุดแล้วอย่าเป็นผู้แพ้ในความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่มันจะแพ้ต้องเป็นคู่กรณีของคุณเท่านั้นครับ